สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel เลิกเรียนมาก็กินนมนะคะ ต้องทำการบ้านก่อนไหม วันนี้การบ้านได้อันนี้มาค่ะ เขียนกอไก่ค่ะ เอ้ขอไข่ค่ะ ครูให้เขียนขอไข่ค่ะ
จอนลัง
คุณครูให้เขียนขอไข่ ขอไข่ในเล้าบอกงี้นะคะ
ดา
อ่ะ มาเบิ่งกันว่าน้องพิมพ์จะเขียนได้ป่ะจ้ะ มาดูว่าน้องพิมพ์จะเขียนได้ไหมกินนมแล้วก็ไปทิ้งขยะนะคะ คนสวย มาเขียนลูก
อืมก็หน่อยเถอะ
ไม่น้อยหรอก ตัวพอดี
โอ้ยนี่มันตัวใหญ่
จ้าอันนี้มันตัวใหญ่ อุ้ย
มัน
ขอดหัว หัวกลมกลม ไป เขียนไป อืม เขียนเป็นแถวไปลูก เขียน น้องพิมพ์คนเก่งอยู่แล้วค่ะ จ้าเขียน
น้องพี่
เขียนขอไข่ไป
น้องพี่แม่น้องเกียเด็ก
จ้า เขียนไปลูกเขียนไปไม่ เออ พี่จ่อยมาพอดี
โอเค
จ้ะ พี่จอยเดี๋ยวมาอยู่เป็นเพื่อนน้องด้วยนะลูก แม่จะไปช่วยงานเขาสิ
อ๋องานในการน่ะแม่พาไปพิงก็พูดจ้าค่ะ
จ้า เขียนไปเขียนไปลูก เขียนตามจุดไข่ปลาไปนะคะ ห้ามออกนอกไข่ปลานะคะ ไป ขอไข่ในเล้าขอขวดหัวแตก
ไม่ หัวแตกเลยเหนื่อย หัวคนกับหัวแตก
ดูนางเขียนนะคะ ตั้งนานแล้วยังจะเป็น สิบนาทีแล้วยังไม่ได้ สักแถวเลย ตั้งใจเขียนสิลูก มันมีกี่แถวน่ะหนึ่ง สอง เจ็ดแถวเอง
มีหลายแถว
นับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปดแถว
แปดแถวที่หนึ่ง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 หลายมา
อ้าวอ้าวเขียนไปเขียนไปเขียนไปลูกเขียนไป ให้นางเขียนกอไข่นะดูดูนางเขียนขอไข่ คือบ่ confirm ล่ะ
แล้วก็
ให้นางเขียนขอไข่ไปเขียนไปลูกเขียนไปเขียนดีๆสวยๆก้มหน้าก้มตาเขียนแล้วประดันกับว่างาม อย่าออกนอกกรอบลูกเขียนดีๆสวยๆลูก
ห่วย น้องมัดก็ใส่ดี อืม
เขียนลูกเขียนเขียน
อืม
อืม เขียนเขียนเขียน
พี่จันต่อชุดนักเรียน
เขียนดีๆเขียนดีๆ
พี่จัน ไม่ต่อชุดขาว
พี่จอยลืมถอดชุดขาว พี่จอยเขาใส่ชุดขาวด้วยเหรอ อันนี้คือขอไข่ของนางนะคะ
อืม
เขียนเขียนเขียน
อืม อืม อืม
ไปเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอไข่
ก็ใกล้ไม่ได้กดหัวติ
กอไก่ไม่มีหัวลูก
เอ้าทำไมไม่มีหัว กอไก่ มีแต่ตาเหรอ
ขอไข่ในเล้าขอขวดหัวแตก
ขอไข่ทำ ขอไข่ขอไข่ทำไมไม่มีหัว
ขอไข่ก็มีหัวสิ
อืมมันจะได้ดูเหรอ
จ้ะ
อืม ทำเสร็จกระทำไม่
เขียนดีๆเขียน
ทำ ทำเสร็จกระทำไม่ชุบคูณ
จ้า ตอนนี้เด็กทำกันบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือสามแถวค่ะ ไปเร็วๆ ลายมือน้องพิมพ์งามบ่จ้า ลายมืองามบ่จ้า ตอนนี้กำลังขมักเขม้นเขียนขอไข่อึ๊จื้อ
ตามทั้งสุด
พูดไม่เพราะ มาแล้วมาแล้ว
ไปหายออมไม่เห็น
อยู่ใส่เหรอเพื่อนยี่ไร ปลา อ๋อ ไปแล้วนางกำลังเขียนใกล้จะเสร็จแล้วไปไปเขียนไปอีกเร็วๆตั้งใจเขียนจะได้เป็นท่องแม่สูตรคูณ น้องพิมพ์ตัวปลอมไม่เก่งเลยคุณครูบอก โอ้โหเก่งจังเลย
เนี่ยพี่ เนี่ยพี่ตัวจริงจริง
น้องพิมพ์ตัวจริงเก่งเก่งแบบใด
นะ
เก่งแบบสี่ปะ เห็ดเบิ่งดูว่าเก่งอ่ะเออเก่งแบบสี่เลยปะ
นางภาษาแห่งหนึ่งสลาม
อืม กำลังเขียนตัวอย่างน่ะ
ขอใช่ค่ะ
กำลังเขียนขอไข่ค่ะ
มันนี่มันเหมือน
บ่เป็นหยังลูกเขียนไปเขียนไปบ่เป็นหยัง
มันเหมือนช้อช้างเลย
จ้ะจ้ะ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา อ้าวเขียนดีๆเร็วๆเร็วๆคนเก่ง
จบจบจบ
แห่ง บ้านโนนม่วง บ่ต้องไปเฮ็ดงอกลูกขอไข่นะไม่ใช่ชอช้าง
เอาดิ
จ้า ตั้งใจเขียนเร็วๆเหลืออีกสองแถวเอง
นะครับ เอากระดุมใส่สิ
เออเร็วๆเร็วๆ
เอาไข่ใส่สิ
จ้า
เอาไข่ไม่ใส่เห็นด้วยสิ
จ้า
เอ้าแม่ภาพเอาขอใครไม่ตั้งไว้นี่ดิ
จ้าจ้ารีบเขียนรีบเขียนเร็ว
เอานั่งไว้ยังไงเหรอ
จะเสร็จแล้ว ดูนางเขียนยาวไปยาวไปจ้า เร็วเร็วเก่งจังเลยเก่งจังเลย
มันเลี้ยวเลี้ยว
เร็วเร็วเขียนเขียนเขียน
มันหลายเหี่ยวถ้าเสียงเสียจากกระท่องไม่ถูกพูดเอาโทรศัพท์อะไร
เอ้ยท่องแม่สุคูณบ่ต้องเอาโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
เอาอย่างเหรอ
ไปเขียน
เอาอย่าง
ก็สมุดไง อยู่ข้างหลังสมุดอ่ะ ซองหนึ่งเป็นซองซองซองเป็นสี่เอาเขียนเขียน
สิเอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไม่ได้ เพิ่งจะชาร์จแบต
เอาโทรศัพท์นะพ่อ
โทรศัพท์แม่ เร็วๆรีบเขียนจ้ะ
แม่ผ้าเหมือนป่ะ
อืมอืมเหมือนเหมือนโอ้เก่งเก่งเริ่มเก่งแล้วค่ะเริ่มเก่งแล้ว เออเริ่มเก่งแล้ว เขียนชื่อทีเนี้ยเขียนชื่อ เอายกให้ดูซิยกให้ท่านผู้ชมดูซิ ยกให้ เอฟ ซี ดูซิว่าหนูทำสวยไหมจับดีๆลูกจับดี
มาวิแขนคือว่าเป็น
ๆเดี๋ยวค่อยเขียน อ้าวหนูทำสวยไหมพี่น้องลายมือน้องพีมาเสร็จวาง
อันนี้ยายแม่แพทย์
จ้า เร็วเขียนเดี๋ยวแม่บอก เขียนดอเด็กตรงนี้ เขียนดอเด็ก
เจ็บเป็นแบบไหน
ดอเด็ก
เจ็บไม่ได้
ดอเด็ก ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูก อ้าวให้เขาให้แฟน เอฟ ซี ดูสิ ว่าหนูเขียนสวยไหม เออ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กน้อยทำการบ้านเสร็จแล้วจะได้ไปท่อง สูตรคูณต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel ดีเด้อค่ะบ๊ายบายเลย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ